สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Welcome to the Battlefield นะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า วันคริสต์มาสพอดีนะครับผมของหลักทรัพย์บียอนด์นะครับ โอเค วันนี้มีอะไรมาว่ากันบ้าง เดี๋ยวผมขอเช็คสัญญาณก่อนว่ามีไป YouTube อะไรไหม อ่า น่าจะเรียบร้อย โอเค ครับผม โอเคครับ แล้วก็เช่นเคยครับ ทุกๆวันจันทร์เราก็จะเจอกับพี่เอ็ดดี้อดิศักดิ์พรหมบุญจะมาคุยให้เราฟังว่ามีข่าวการลงทุนอะไรที่น่าสนใจบ้าง ก็ขอต้อนรับพี่เอ็ดดี้ พี่เอ็ดดี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณพ่อครับสวัสดีครับท่านนักลงทุนนะครับ
สวัสดีครับ
ก็สุขสันต์วันคริสต์มาส Merry Christmas นะครับก็ตัวเลขนะฮะสัปดาห์ก่อนนะตัวเลขที่สำคัญก็คือ Core พี ซี อี Price Index นะครับอันนี้เป็น month on month นะครับของสหรัฐนี่ชอบดูเป็น month on month นะก็ออกมา ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ month on month นะครับก็ต่ำกว่าที่คาดการไว้ที่ประมาณ ศูนย์จุดสอง นะตลาดคาดไว้ ศูนย์จุดสอง ก็ถือว่าออกมาต่ำกว่าคาดก็ถือว่าเป็นสัญญาณบวกนะครับแสดงว่าตัวของเงินเฟ้อเนี่ยนะครับชะลอตัวลงนะครับนะทีนี้มาดูที่อาจจะคุ้นเคยตัวเลข year on year มากกว่านะครับเราก็มาดูที่เป็น
อ่า
year on year เนี่ยก็โอ้โหลงมาตลอดเลยฮะก็ลงมา สามจุดสอง แล้ว
อืม
ครับก็ต่ำกว่าตลาดคาด สามจุดสาม นะก็ถือว่าเป็นสัญญาณดีนะครับแสดงว่าเงินเฟ้อก็ชะลอตัวตามลำดับนะครับก็ต้องลุ้นให้มันลงไปถึงสองนะครับก็ได้เพิ่มความมั่นใจว่าปีหน้าเนี่ยเฟดจะได้ปรับลดดอกเบี้ยลงนะครับช่วยให้ตัวปริมาณการเงินในระบบเนี่ยมันคล่องตัวขึ้นนะครับทีนี้โอ้โหอันนี้กลายเป็นว่าเงินบาทแข็งค่านะครับจากเดิมที่มัน
แข็งแล้วนะครับอืม
แนวแนวโน้มจะอยู่ สามห้า สามหก นะตอนนี้มา สามสี่จุดห้า แล้วครับก็ลงมาแล้วแข็งตัด trend line ลงมานะครับนะแน่นอนตัวอีกอันหนึ่งที่สอดคล้องคืออะไรครับตัว yield นะ yield เนี่ยนี่พันธบัตรรัฐบาลสิบปีนะของไทยก็ลงมาตลอดนะจาก สามจุดสี่ ตอนนี้เหลือประมาณ สองจุดเจ็ด นะก็สอดคล้องกับแนวโน้มว่าดอกเบี้ยน่าจะเริ่มลงนะครับแล้วก็อาจจะช่วยให้การต้นทุนการเงินมันลงก็เรื่องของเศรษฐกิจก็น่าจะขยับดีขึ้นนะครับก็คงต้องรอดูระหว่างดอกเบี้ยลงมาช่วยเศรษฐกิจฟื้นตัวได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ทีนี้ นอกจากตัวดัชนี พวกเศรษฐกิจต่างๆแล้วเนี่ยมีเหตุการณ์นะครับตื่นเต้นนะช่วง สัปดาห์ก่อนนะต้นสัปดาห์คืออะไรครับมีการยึดเรือนะ ทางกองกำลังฮูตีนะครับที่เยเมนแถวนี้นะ มายึดเรือที่เข้าไปป่าก็ทำให้เรือหลายลำประกาศว่าหลายๆสายการเดินเรือเนี่ย ประกาศว่าจะไม่ผ่านเส้นทางนี้แล้วนะสำคัญยังไงก็คือปกติแล้วเป็นเส้นทางระหว่าง เอเชียยุโรปนะครับถ้าปกติก็ใช้เวลาประมาณยี่สิบห้าวัน ถ้าไปใช้ตรงนี้เนี่ยเส้นทางเดิมเนี่ยก็ต้องเพิ่มเวลาขึ้น
อืม
ก็ประมาณ ประมาณสิบวันได้นะครับหรือเกือบสองสัปดาห์นะแล้วแต่ นะเพราะว่าทีนี้มันมีประเด็นคือตรงเนี้ย กู๊ดโฮปเนี่ยชื่อเป็นมงคลนะแต่ว่าจริงๆแล้วตรงเนี้ยมรสุมลมทะเลอะไรก็เยอะนะโอ้โหถ้าเกิดเราติดตามข่าวนี้ช่วงนี้ลมทะเลเราก็แรงนะเรือล่มไปหลายลำเลยช่วงภาคใต้มานักท่องเที่ยวนะครับ ก็ระมัดระวังกันนะใครไปเที่ยวทะเลช่วงนี้นะครับอันนี้ก็ ทำให้ให้เส้นทางมันเพิ่มขึ้น ทีนี้เราไปดูว่ามันกระทบอะไรบ้างนะครับอันนี้เป็นภาพขยายนะครับตรงนี้มาก็คือต้องเข้ามาผ่านช่องแคบนะครับแล้วก็ไปในเรดซีแล้วก็ไปผ่านตรงคลองสุเอซนะครับ ทีนี้มันกระทบอะไรบ้างเราไปทดลองดูนะเอาดูตัว บี ดี ไอ แล้วก็ตัว Container Index ตัวน้ำมันดิบตัว ก๊าซธรรมชาตินะครับ ข้าวสาลีถั่วเหลืองข้าวโพดน้ำตาลเป็นไงโอ้ช่วงแรกยังไม่เห็นผลกระทบอะไรนะครับ แต่มานี่ หลังจากนั้นหนึ่งเดือนเอาเขียวหมดเลยนะครับเขียวหมดเลยเขียวโดยเฉพาะอะไรครับ โดยเฉพาะตัว ค่าระวางเรือ ถามว่าทำไมนะเพราะว่า
อืม
อันนี้อันนี้เป็นผลกระทบในช่วงช่วงที่เราไปดูข้อมูลในอดีตช่วงที่ เรือลำหนึ่งนะของ Evergreen นะ Ever Given นะครับไปเกิดอุบัติเหตุนะไปเกยตื้นนะเจอลมแรงนะผ่านตรงช่องแคบสุเอซตรงเนี้ย นะเจอลมแรงเป็นไงครับ ไปขวาง นะขวาง ขวางคลองนะเป็นเรือขวางคลองนะก็โอ้โหก็มันเรือมันขนาดใหญ่นะเป็นหลักเป็น แสน deadweight ยกขนตู้คอนเทนเนอร์เยอะแยะก็พอไปเกยตื้นก็ขวางอยู่สักสัปดาห์หนึ่ง นะทีนี้สัปดาห์หนึ่งเนี่ยช่วงนั้นมันไม่เห็นผลอะไรนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันเรือมันสะสมมาเรื่อยๆนะครับวันหนึ่งก็ประมาณห้าสิบลำระหว่างก็ไปรอกันนะฮะ จนกระทั่ง หลังจากนั้นเนี่ยมันก็ทำให้พวก ต้นทุนค่าระวางเรือกับพวกสินค้า commodity ขึ้น ทีนี้ถามว่าทำไมไอ้ค่าระวางมันขึ้นเยอะกว่านะถ้าเราดูเนี่ย commodity มันหลักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบนะ ค่าค่าระวางเรือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบนะครับ ก็เพราะว่าเรือมันต้องใช้เวลาต่อ อ่าสองปีสามปี เพราะฉะนั้น พอ supply มันหายพอไปจอดรอเนี่ย มันก็ ขึ้นได้ดีกว่า ในขณะที่พวกพวกเนี้ย
อืม
มันมีสต็อกเก่าอยู่อะไรยังไงก็ไม่พอก็เอาของเก่ามานะเป็น inventory นะเอามาใช้ได้ก่อนนะครับก็อาจขึ้นได้น้อยกว่า ทีนี้ ไปดู ไปดูหุ้นบ้างอันนี้คือตัว commodity กับค่าระวาง กดว่าหุ้นนะครับ ไม่ commodity ไม่ได้ไม่ได้อะไรนะสะท้อนเท่าไหร่นะครับราคากดว่าราคาไปขึ้นนี่แหละค่าระวางเรือ นะครับ
หุ้นเรือมาอือ
อ่าก็ จริงๆก็ ก็เรือน่าจะ perform กว่าใครก็อาจจะเก็งกำไรจากประเด็นนี้ได้แต่ต้องบอกอย่างนี้นะครับ อันเคสเคสที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเรือขวางผ่านไม่ได้เลย นะครับผ่านไม่ได้เลยอยู่สัปดาห์เดียวแต่ว่าเคสที่เกิดขึ้นจากอ่ากับกองกำลังฮูตีเนี่ยไปยึดเรือแล้วทำให้สายการเดินเรือเนี่ย ประกาศไม่ผ่านเนี่ยมันไม่ได้ทุกสายการเดินเรือบางสายการเดินเรือก็ก็ยังผ่านอยู่นะครับ แต่ว่าสถานการณ์มันน่าจะยืดเยื้อนะครับตอนนี้ทางสหรัฐก็พยายามจะระดม พันธมิตรมาช่วยกันนะก็จะมีพวกกองกำลัง กองเรือของของทหารเนี่ยคอยคุ้มครองเรือเชิงพาณิชย์เนี่ยที่แล่นผ่านเส้นทางนี้นะครับ อยู่แต่ว่าก็ยังไม่ได้รวมตัวกันเห็นชัดเจนมากนะก็ ก็คงมีบางสายการเดินเรือที่ที่ ที่พร้อมจะเสี่ยง ผ่านไปเพราะว่ามี มีกองกำลัง ทหาร นานาชาติเนี่ยคอยคุ้มครองอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นบวกอาจจะไม่เท่าในอดีตแต่ว่ายืดเยื้อนะครับก็จะเป็นผลอีกแบบหนึ่งนะก็ก็เป็นประเด็นเก็งกำไรเพิ่มเติมเข้ามานะครับกลุ่มเดินเรือโดยเฉพาะ เรือคอนเทนเนอร์นะครับจะขึ้นได้ดีกว่าเรือเทกองนะครับ
อืม
ถามว่าทำไม เพราะว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางขนส่งสินค้า คอนเทนเนอร์เป็นหลักนะครับมากกว่า เทกองเทกองอาจจะขนพวก ข้าวสาลีจากยูเครนจากอะไรลงมานะครับตอนออกทางแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเส้นทางที่คนที่ใช้พวก commodity ที่เป็นวัตถุดิบเยอะสุดคือจีน ส่วนในจีนก็นำเข้าจากข้างล่างคืออะไรครับ เหล็กสินแร่เหล็กถ่านหินจากออสเตรเลียแล้วก็ถั่วเหลือง อะไรสารพัดเนี่ยจากอะไรครับ จากบราซิลนะเพราะนั้นมันก็ไม่ได้ผ่านเส้นทางนี้เท่าไหร่นะเพราะนั้นก็ถ้าใครเก็งกำไรก็ อาร์ ซี แอล น่าสนใจกว่า พี เอส แอล นะครับ ทีนี้ มีตัวหนึ่งอันนี้เราคิดว่า น่าสนใจยาวถึงปีหน้าเลยตัวนี้ ซี เค Power นะครับครั้งก่อนเนี่ยเราอัปเดตเดือนก่อนเนี่ยก็อาจเห็นกำไรสักห้าร้อยในไตรมาสสี่ แต่ว่าโอ้โหตัวเลขล่าสุดเรามีโอกาสลุ้น หกร้อย เลยนะฮะ ก็มาจากอะไรนะมาจากนี่เลยครับ เอ็กซ์ พี ซี แอล หรือไซบุรีเนี่ย ถ้าเราดูเนี่ย ไตรมาสสามเป็นไงครับน้อยกว่าปีที่แล้วน้อยกว่าปีที่แล้วน้อยกว่าปีพอเข้าไตรมาสสี่เอ้า แท่งผลิตไฟฟ้าสูงกว่า
โอ้แซง
เอาเดือนพฤศจิกาก็ยังสูงกว่านะครับเราเลย
อืม
assume ว่าสมมุติ เดือนธันวาเท่ากันเกิดอะไรขึ้น นะก็โอ้โหกำไรออกมาเพียบเลย ต้องต้องบอกงี้นะว่า ว่า พวกโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำเนี่ยมันต้นทุนส่วนใหญ่เป็น fixed cost ก็คืออะไรค่าเสื่อมราคากับดอกเบี้ย นะเพราะนั้นถ้าเกิดมันเกินเส้นขึ้นมาเนี่ยตรงนี้เป็นกำไรกันหมด นะครับ มันก็จะแบบเวลากำไรก็กำไรเยอะนะครับ ก็เราก็เลยคิดว่าเออน่าสนใจนะเพราะว่าทั้งทั้งที่อะไรครับถ้าเราไปดูปริมาณน้ำที่ เอ็กซ์ พี ซี แอล ตุลากับพฤศจิกาเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้ต่างจากปีที่แล้วเยอะนะแต่ว่าผลิตไฟฟ้าได้เพิ่มขึ้นพอสมควรเพราะอะไรครับ เราอันนี้ต้องผมเข้าใจว่า แสดงว่ากระแสน้ำมันค่อนข้างจะสม่ำเสมอ มันทำให้ตัวเขื่อนไซบุรีเนี่ยสามารถบริหารจัดการ น้ำได้ค่อนข้างดีคือถ้ามันเยอะไปเนี่ยก็แรงไปก็อาจจะต้องต้องแบบ รันด้วยความระมัดระวังหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดมันมาสม่ำเสมอเนี่ยมันก็ต้องไม่ต้องปรับปรับ ปรับการปรับการผลิตไฟฟ้าบ่อย นะก็เลยทำให้เออกลายว่าเออน้ำมันก็ไม่ได้ แตกต่างจากปีที่แล้วแต่โอ้โห ผลิตดีกว่า ปีที่แล้วพอสมควร อีกงานหนึ่งเนี่ยน้ำงึมสองนี่เอากลายเป็นว่าเฮ้ยปีนี้มัน เอลนิโยไม่ใช่เหรอ <laughs> น้ำเข้าเยอะมากแสดงว่ามันมีแบบกับฝนไปตกเหนือเขื่อนเยอะนะก็เลยทำให้น้ำเข้าเขื่อน
อืม
น้ำงึมสองค่อนข้างดีแล้วก็ ผลิตไฟฟ้าเนี่ยได้ดีขึ้นกว่าปีที่แล้วเยอะนะครับก็เห็นว่าเนี่ยเดือนตุลาก็ยังดี นะธันวาพฤศจิกาก็ ก็ยังยังยังเรียกว่าเหนือระดับต้นทุน นะก็มาลุ้นนะฮะ เราคิดว่า น่าสนใจนะครับคือไตรมาสสามในกลายว่าอาจจะ drop year on year แต่ว่าไตรมาสสี่เนี่ย กำไรน่าจะดีแล้วยิ่งไปดูตัวนี้ครับดูข้ามปีไปเลย นะแดงนี่คือความน่าจะเป็นในการเกิดเอลนิโย เทานี่คือความน่าจะเกิดเกิด neutral นะเอลนิโยก็คือฝนแล้งนะครับ ฝนตกน้อยกว่าปกติ สีน้ำเงินเนี่ยคือลานิญานะกลายว่า เฮ้ย
อ๋อครับ
แถวแถว September มันเกินห้าสิบนะลานิญาเนี่ย มันกลายว่าเออตอนแรกเหมือนจะเป็น
อา
neutral ปีหน้ากลายว่าเออครึ่งปีหลังมีลุ้นนะกลายเป็นลานิญานี่จากจากเดิมแค่ว่าปกติอาจจะได้ลุ้นลานิญาด้วยนะครึ่งปีหลังนะครับก็น่าจะมาช่วยปริมาณน้ำในเขื่อนได้นะเราก็เลยมีการปรับเพิ่มกำไรนะครับ
ใช่ อืม
ปีหน้านะครับ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สองจุดหก พันล้าน นะครับเวลาพวกนี้ปรับทีปรับเยอะนะครับเพราะว่าอะไรอย่างที่บอกอะไรที่มันเกินมามันเป็นกำไรแล้วนะครับเวลามันได้มาก็เป็นกอบเป็นกำนะครับเราก็ให้ราคาเป้าหมายห้าบาทนะครับก็เก็งกำไรได้ทั้งไตรมาสสี่แล้วก็ปีหน้านะครับสำหรับตัว
อาใช่
ซี เค พี เป็นตัวหนึ่งน่าสนใจแล้ว จริงๆมันเป็นตัวหนึ่งที่ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยลงเยอะด้วยนะครับ เพราะว่า สายบุรีเนี่ยมีหนี้อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าล้านเกือบ แปดหมื่น ล้านนะครับ พอลงที ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยช่วยให้
อา ครับผม
ต้นทุนดอกเบี้ยลดลงประมาณ เจ็ดสิบ กว่าล้านได้นะครับโหยิ่งยิ่งลงก็ยิ่งกำไรนะสำหรับตัว ซี เค พี สำหรับดอกเบี้ยนะครับ ก็ ประมาณนี้ก็ฝากไว้เป็นหุ้น ตัวสุดท้ายของปีมั้ง
อ๋อ ครับ
ต้องว่าอย่างนั้นนะ เก็งกำไรได้ตั้งแต่ไตรมาสสี่ถึงปีหน้าครับ
ดูหล่อดูหล่อ อืม ซี เค พี ครับผม ดีครับ ดีครับ กลายเป็นดูหล่อไปเลยครับ ตอนแรก ๆ ดูเหมือนจะ
โอ้
ลำบาก อา ได้ครับดีๆ
ใช่ใช่กลายว่าโอ้ท้ายปีท้ายปีนี้อะไรก็ดูดีไปหมดนะครับน้ำงึมสองน้ำเข้าเยอะทั้งที่เป็นเอลนิโยเอาปีหน้าจะเป็น
ๆ ๆ อืม
neutral แถมปลายปีอาจจะได้ลุ้นลานิญาด้วยซ้ำนะครับ ซี เค พี แล้วดอกเบี้ยลงอีก
อา
โอ้โหนะครับ
นะครับ นะครับ น่าสนใจ น่าสนใจ ได้ครับ พี่ดี้เชิญต่อเลยครับ
ครับผมก็ประมาณนี้ครับก็เอ่อเราคิดว่าช่วงสัปดาห์สุดท้ายของปีเนี่ยก็แรงแรงขายของนักลงทุนต่างชาติก็คงชะลอตัวลงไปนะครับ เอ่อแล้วก็ตัวเลขสำคัญสัปดาห์นี้ ไม่ค่อยมีนะต้องเรียนอย่างนี้เพราะนั้นโอ้จะหาเรื่องปัจจัยสำคัญมาก็ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากระทบแล้ว นะเราก็คิดว่าเป็นบทบาทของนักลงทุนสถาบันไทยแล้วจะมีกองทุนไทย อี เอส จี เข้ามามีกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ นะก็น่าจะทำให้ตลาดไทยเนี่ย เป็นบวกนะอาจจะแบบบวกไม่ได้แรงเท่าไหร่นะครับผมต้องลุ้นเพราะว่าเหมือนเหมือนออกมาเพิ่งได้เงินมาพันกว่าหลักพันพันล้านเองมาไทย อี เอส จี ก็ต้องลุ้นว่าว่าช่วงสัปดาห์สุดท้ายจะจะมีเม็ดเงินเข้ามาเพิ่มเติมมากน้อยแค่ไหนนะครับครับผม
พันล้านเองอะ
ก็บวกครับแต่ก็คงขยับขึ้น
โอเคครับพี่ดี
ทีละนิดน้องเอก
ได้ครับ ได้ครับ
ครับผม
งั้นพี่ดีวันนี้ขอบคุณมากนะครับพี่ดีครับ พี่ดีสวัสดีครับ เจอกันใหม่ปีเจอกันใหม่ปีหน้านะครับพี่ดี
ครับ
พี่ดีสวัสดีครับ
ครับผม
อ่า พี่ดีครับ บริษัทพรมบุญครับผม ก็เจอกันพี่ดีใหม่อีกทีก็นู่นเลยฮะ วัน วันปีหน้าเลย ปีหน้าเลยนะครับ โอเค ก็พี่ดีก็พูดให้ฟังเรื่องของ ซี เค พี ถ้ามาดูกราฟ ซี เค พี เห็นว่า โอ้ ถ้า ห้า บาทนี่น่าสนใจ คือ คือปีนี้แกโดนหลายดอก ซี เค พี นะครับ คือ โดนทั้ง ฝน ฝนไม่ค่อยมี โอ้ น้ำไม่ค่อยมี โดนทั้งดอกเบี้ยขาขึ้น แต่ว่า โอ้ เกมพลิก พี่ดีก็จะบอกว่าเกมพลิก เกมพลิก น้ำที่ว่าไม่มีเนี่ย เอลนิโญเนี่ยกลายเป็นลานีญา ไม่ใช่ neutral นะครับ neutral คือเฉยๆ ลานีญานี่คือน้ำมาก เออ โลกตลกมาก เอลนิโญปุ๊บจะเป็นลานีญาเลย ปีถัดกัน ปีต่อกันเลย <laughs> อ้าว อ้าว ว่ากันไป กราฟเลยเป็นแบบนี้ อ่ะนี่ครับ ถ้าดูตอนตอนนี้ ซี เค พี คือโดนเอลนิโญ น้ำน้อยด้วย โดนดอกเบี้ยสูงด้วย โดนกระหน่ำ summer sale ราคากองอยู่ตรงนี้ อ่า พี่ดีเห็นโอกาสครับ พี่เห็นว่า เอ้ย ปีหน้าอาจมีลุ้น ลานีญา แถมมีลุ้นดอกเบี้ยลงด้วย อ่า ภาพกลับ ภาพกลับนะครับ เออ ก็เลยแบบ โอ้ ถ้า สาม บาทได้ ห้า บาท ปีหนึ่งนี่ น่าสนใจ แถมเป็นเขื่อนด้วยนะครับ เขื่อนมันคงแบบ ค่อนข้างนิ่งอะ เจ๊ง เจ๊ง เจ๊งแบบล้มละลายยากครับผม สำหรับเขื่อนนะครับ ก็ อ่ะ น่าสนใจครับ มา ดูข่าวอื่นกันต่อ วันนี้ผมจะไอหน่อยขออภัยนะครับอือฮึ เอาละเอาละเอาละปึ๊บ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  โอเค วันนี้อ่าวันนี้นะครับคริสต์มาสนะครับขออภัยถ่ายล้างหน่อยดีกว่าขอขอเรียกขออนุญาตขออนุญาต วันนี้คริสต์มาสนะครับ ประเทศเราก็จะหยุดจริงๆหยุดหลายประเทศมาทีก็วันวันพุธเลย เทรดเดอร์หลายคนมาทีปีหน้าเลยนะครับผมก็วันนี้หลังจากก็จะชะลอชะลอหน่อยนะครับผม week นี้ข่าวของเราอย่างที่พี่เอ็ดดี้บอก ข่าวในพี่เอ็ดดี้บอกวันนี้คริสต์มาสครับพรุ่งนี้มีดัชนีราคาบ้านเออยังต้องติดตามอยู่ตัวนี้เป็นตัวท้ายๆที่ยังยังยันเงินเฟ้ออเมริกาอยู่พรุ่งนี้มีดัชนีราคาบ้านนะครับแล้วก็ ยี่สิบเจ็ดหลายประเทศก็กลับมาจากคริสต์มาสกันแต่ว่ากลับมาโดยโดยปฏิทินน่ะโดยคนเนี่ยบางทีเขาลาต่อกันนะครับยี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบแปดมีตัวเลข ดัชนีอุปโภคบริโภคภาคเอกชนกับดัชนีการลงทุนภาคเอกชนของไทยเออแล้วก็อันนี้เราจับตาวันที่ยี่สิบแปดคือตัวเลขนำเข้าส่งออกของไทย เออยังลุ้นได้กับพวกหุ้นส่งออกอาหารสัตว์พวกนี้นะครับเพราะว่าปกติพวกนี้นำมาก่อนนะพวกนี้นำมาก่อนนะครับยี่สิบแปดดึกๆมีตัวเลขคนขอสวัสดิการว่างงานแล้วก็มีตัวเลขยอดขายบ้านที่รอการปิดการขายของอเมริกานะครับผม ยี่สิบเก้าหลายประเทศก็หยุดปีใหม่กันแล้วถึงวันวีคนี้นี่ ข่าวน้อยข่าวน้อยข่าวน้อยอ่าโอเค แล้วปีหน้าเป็นยังไงวีคนี้เป็นยังไงบ้างวีคนี้เรายังดูดี วีคนี้ยังดูดีหนึ่งคือว่าฝรั่งฝรั่งที่เคยขายมันเนี่ยน่าจะเริ่มชะลอการขาย แล้วอย่างที่พี่เอดี้บอกเป็นเงิน ที อี เอส จี ไม่เยอะ แต่ก็มี แล้วก็ยังมองเป็นมองเป็นดีอยู่นะครับแต่ว่า ปีหน้านี่สิลำบากหน่อย ปีหน้าสิลำบากหน่อยมกราเริ่มมาเนี่ยเราจะมีเอ่อ แอล ที เอฟ ครบเป้าเออ ที่เขาจะมาขายหรือเปล่าต้องติดตาม ปกติฝรั่งหลายคนเขาชอบเขาชอบไปซื้อ เดือนมกราแต่ว่าปีนี้ต้องยังต้องลังเลอยู่นะครับว่า จะมีไหมนะต้นปียังเดือนหน้ายังต้องระวังรวมถึง เดือนหน้าเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะมาถึงก็คือ เอ่อหุ้นกู้หุ้นกู้หลายตัวที่จะครบอายุ นะครับเอาผมให้ดูนี่ หุ้นกู้หลายตัวที่จะครบอายุนะครับก็ต้องระวังแต่เดี๋ยวเขาจะไปคบกันประมาณเนี่ยประมาณสัก อ่าท้ายๆเดือนท้ายๆเดือนอ่ะแต่ว่าถ้าดูถ้าตัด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 ไปนะหุ้นกู้กลุ่มอสังหาเนี่ยอาจจะพอชละอาจจะพอแบบ เบาใจได้หน่อยเพราะพวกพวกธุรกิจอสังหาเนี่ยครับเขามีที่ดินฮะ เขามีที่ดินครับก็กู้ไม่ได้ก็เดี๋ยวกู้พร้อม รับประกันได้หรือว่ากู้ธนาคารก็ได้เขามีที่ดินอยู่เออเพราะฉะนั้นพวกอสังหาก็จะ safe กันหน่อย พวกไม่ใช่อสังหาต้องระวังหน่อย สี่เดือนแรกของปีหน้าหุ้นกู้ถึงเป้ากันเยอะมากต้องระวังนะครับอ่ะส่วนใครสงสัยก็ มาดูใน list ที่ได้ผม list เอาไว้ให้ กลับข้างกัน กลับข้างกัน ตัวไหนดูเอ้ย นี่ครบดีลเยอะ ก่อนถึงเวลานี่นี่ผมมีผมมีดีลไว้ด้วยอ่ะอย่างอย่างหุ้นตัวนี้ คือ ว่าอยากออกชื่อมากนะครับหุ้นตัวนี้ มีหุ้นกู้ครบดีลพันห้าร้อยล้านแน่โอ้ก็อาจจะงงว่า เอจะโลได้ไหมก็ดูวันได้เลยครับยี่สิบเจ็ดมกราถ้าถึงประมาณนั้นแล้วหุ้นเขาเขาเริ่มไม่ลงหรือว่าเขาเขาเขาไม่ลงพอยี่สิบเจ็ดไปแล้วเขาไม่ลงก็แสดงว่าอ่าคุณโลได้คุณใช้หนี้ได้ก็ กลับข้างจากลบเป็นบวกได้แบบนั้นเป็นต้นดูกันง่ายๆประมาณแบบนี้อ่ะนะครับ ระวังปีหน้าหุ้นกู้มาเยอะนะครับแล้วก็ สัญญาณหนึ่งที่เราจะเริ่มเห็นก็คือสัญญาณการ การ transfer สัญญาฟิวซาทีเฟกนี่ครับ ทีเฟกเนี่ยอันข้างข้างซ้ายของเราเนี่ยคือ เอช สองสี่ เอช สองสี่ เนี่ยหมดอายุเดือนสามปีหน้า อันขวาของเราคือ Z สองสาม Z สองสามหมดอายุ วันพฤหัสนี้ เห็นว่าราคามันต่างกันไอ้กราฟกราฟตัวท้ายเนี่ยมันทำหน้าตาต่างกัน นะครับเอาไม่นับไม่นับแท่งล่าสุดนะแท่งมันสุกร์นะนี่แท่งนี้แท่งนี้ อ่าผมต้องตีเพราะว่าเราเพราะตอนนี้เราเปิดตลาดแล้วนะครับ อ่า ปึ๊บ ปึ๊บ คือแท่งนี้ กับเจ้าแท่งนี้ อืมนี่คือวันเดียวกันแต่ว่า ทำต่างกันประมาณแปดจุดผมบอกถึงการ roll over สัญญาณ short ข้ามไป อ่าครับก็ยังมองบอกว่ามุมมองว่า ไตรมาสหน้าจะลงก็ยังมีเพราะว่าสัญญาณ transfer short ไปไม่น้อย ไม่น้อยเยอะทีเดียวนะครับผมซึ่งก็ไม่แปลกซึ่งก็ไม่แปลกเพราะว่าไตรมาสหนึ่งปีหน้ายัง ลำบากยังลำบากนะครับผมอ่ะ ว่ากันต่อ โอเค ประมาณแบบนี้ครับประมาณนี้วันนี้ week อย่างที่พี่เอ็ดดี้บอกครับอ่า week นี้ข่าวน้อยอีกอย่างนึงก็บอกกันคือ ไอ พี โอ เออ ไอ พี โอ ในหลายท่านอาจจะบอกว่าโอ้โห ไอ พี โอ ไม่ค่อยดีเลยท้ายๆปีหลายตัวต่ำจอง จบปีแล้วจบกันเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่อ่ะผมเปลี่ยนใหม่ ไอ พี โอ ที่จะเริ่มปีหน้าเนี่ย ดูดีกว่าปีนี้ถ้าพูดตรงๆนะครับดูดีกว่าปีนี้ส่วนหนึ่งเพราะว่าปีเนี้ย week เนี่ยคือ week สุดท้ายที่เราใช้กฎกฎเก่า ใคร ไอ พี โอ ปีหน้าได้อยู่ต้องแสดงฐานะทางการเงินที่ยาวขึ้นคือกฎยากขึ้นนั่นแหละ ดังนั้นกฎที่ยากขึ้นถ้าใครเข้า ไอ พี โอ ได้เออเจ๋ง กับข้างการ ไอ พี โอ ที่มาเยอะปีเนี่ยหลายบริษัทเขาหนีกฎหนีกฎมาครับไม่อยากเจอกฎยากอยากได้กฎง่ายเออมันเลยมาอยู่ปีนี้ ปีหน้า ใครเคยเจ็บ ไอ พี โอ มาลองดูใหม่ เพราะว่าเขาใช้กฎใหม่และกฎที่ยากขึ้น กฎยากถ้าคุณผ่านได้แสดงว่าเอออยู่เข้มแข็งอยู่เข้มแข็งนะครับผมนั่นแล้วก็ ไอ พี โอ ปีหน้าก็มีไม่น้อย ก็มีไม่น้อย และก็ใช้กฎใหม่ด้วย ใครเข้าได้ก็ถือว่าดี ดีนะครับผม โอเค ประมาณนี้ข่าวที่เหลือแต่ว่ากันปีหน้าดีกว่า เพราะว่าวันนี้ก็นักลงทุนก็คงจะแบบอยู่ตลาดน้อยแล้วล่ะ ไปเที่ยวกันเยอะซะแล้วล่ะ แต่ว่าก็ ตลาดดูไม่เร็วครับตลาดดูไม่เร็วอาจจะขอดูภาพรวมตลาดซะหน่อย เข้าใจว่าตลาดเริ่มจะเปิดแล้วนะ มา อือฮึอ่ะเซ็นนะครับผม โอเค โอเค เหมือนเดิมนะครับ ตรงถ้าเอาตามเทคนิค counter attack line ตรงนี้ หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ ให้หน่อยเป็น หนึ่งสามหกแปด ไม่หลุดเนี่ย ภาพยังดี นั่นก็เป็นจุดที่เราให้เข้าซื้อ มุมมองบนเนี่ย จริงๆ ถ้าตามทฤษฎีผมก็ยังให้ระวังเส้นนี้อยู่ดีนะ เพราะว่าด้วยด้วย pattern การลงที่เซตทำมาปีหนึ่งเนี่ย มันไม่ยอมทำมันมันไม่ค่อยทำ high มันทำแต่ low นี่พอ low ต่ำ high นี่ก็ไม่เกินก็ร่วงต่อ high นี่ก็ไม่ค่อยจะเกินแต่ก็ร่วงต่อ high นี่ก็ไม่เกิน high นี่ก็ร่วงต่อนะครับแล้วเนี่ย มันจะไม่ข้าม high เราก็ยังไม่เปลี่ยนมุมมองเป็นเป็น bull แต่แน่นอนเซ็ตถูก เซ็ตถูกถูกจริงๆ แถมใครเล่นหุ้นระยะกลางระยะยาวเนี่ย ผมว่ากลับมาดูตลาดแล้วล่ะ ปีนี้เซ็ตลงแรงครับ แต่ว่า น่าสนใจน่าสนใจ แต่แต่เอาเอาเอาสั้นๆก่อน สั้นๆเนี่ยประมาณตอนนี้จนถึงต้นปีหน้ามองว่าถ้าไปถึงสักหนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งสี่สองศูนย์ก็ขายก่อน ถ้ามันทะลุไปว่ากันใหม่ ถ้าลงมาซื้อใหม่เออแบบนี้ เพราะว่ามันยังไม่เคยมันไม่ทำ high ใหม่เลยอะทำทำแต่ high ที่ต่ำลง ดังนั้นแล้วจะให้ bet ว่ามันจะ high ในสถานการณ์ข่าวที่ก็ยังไม่ค่อยได้ดีเนี่ย ยังอีกยากยังยากยังยากนะครับยังยากนะครับ ก็ เม็ดเงินที่แจกคนละหมื่นสำคัญ แต่ว่าอีกนานเชียวยังไม่เข้าสภาเลยนะครับผม ผม อ่ะงั้นแล้วต้องระวังแต่ระยะระยะระยะยาวเนี่ยโอเคนะ ผมอยากให้ดูนี่ นะขออภัยมันจะโหลดนานหน่อย มันจะโหลดนานหน่อยโหลดได้ไหมอ่านี่คือ SET Year SET Year นะครับ ไม่นับวิกฤตตอนปีเก้าเจ็ดอ่าหลังหลังวิกฤตต้มยำกุ้งปีเก้าเจ็ดไป ไม่เคยมีปีไหนที่เซ็ตเป็นแท่งแดงสองแท่งติด ไม่เคยมีปีไหนที่เซ็ตเป็นแท่งแดงสองแท่งติด แดงมามีเขียว แดงมามีเขียว แดงมามีเขียววันปีนี้คงแดงแหละคงแดงแหละ แต่ว่าอ้าวแดงมา ตามสถิติตั้งแต่หลังต้มยำกุ้ง ปีหน้ามีเขียว ปีหน้ามีเขียวดังนั้นใครลงทุนระยะกลางยาวเริ่มมองแต่ละนะครับผมโอเค ประมาณแบบนี้ครับงั้นผมกับพี่ดีก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ปีหน้าเลย โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ